พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากุมอำนาจระดับสูงของประเทศถึง สาม ตำแหน่งก็คือหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการทหารบก หมวกทั้ง สาม ใบจะให้อำนาจพลเอกประยุทธ์อย่างไรบ้าง ติดตามจากรายงานค่ะ
เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยกองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
นับแต่การเข้าควบคุมอำนาจวันที่
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
คือหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลของประเทศ
เวลา สิบหกสามสิบเป็นต้นไป
ณขณะนี้ ไล่เรียงตั้งแต่ตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
ตลอดจนเพื่อเป็นการปฏิรูปโครง ได้เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
ตามด้วยตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ผู้บัญชาการทหารบก
และผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งทั้งสามตำแหน่งคือที่สุดของการเป็นผู้ปกครอง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่หมวกที่ครอบไว้ทุกอนูแห่งอำนาจก็คือหัวหน้าคสช.ซึ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งด้านบริหาร นิติบัญญัติ และตุลาการ ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา สี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีอำนาจแต่งตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สภาปฏิรูปแห่งชาติ และบังคับใช้ประกาศคสช.ควบคู่ไปกับรัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้ได้อีกด้วย โดยวันเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ พลเอกประยุทธ์ย้ำสถานะของคสช.จะต้องทำงานคู่ขนานไปกับการมีคณะรัฐมนตรีบริหารประเทศ
การบริหารประเทศในทุกๆด้าน ในบทบาทของรัฐบาล นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนงานเร่งด่วนเฉพาะหน้า ที่ต้องการความรวดเร็ว ในการแก้ปัญหา โดยรัฐบาลและคสช.ต้องมีการหารือในการปฏิบัติ ตลอดจนวิธีการปฏิบัติอย่างใกล้ชิด รวมทั้ง ต้องระมัดระวังการก้าวล่วงซึ่งกันและกัน แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบและถ่วงดุลกัน เพื่อให้เกิดความโปร่งใส
ส่วนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกยังเป็นที่ถูกจับตาว่าจะมีการต่ออายุราชการพลเอกประยุทธ์ ซึ่งกำลังจะเกษียณลงในเดือนกันยายนนี้หรือไม่ ยังไม่นับรวมตำแหน่งประธานบอร์ดหลังขึ้นกุมอำนาจประเทศ รวมถึงตำแหน่งที่ได้มาโดยตำแหน่ง เช่นประธานบอร์ดช่องห้า จากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ในแง่กฎหมายหมวกสามใบที่พลเอกประยุทธ์สวมอยู่นี้มีภาระและหน้าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งในยุคหนึ่ง จอมพลถนอมกิตติขจร ผู้นำกองทัพที่เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีในคราวเดียวกัน เคยกล่าวไว้ว่า ภาระหน้าที่ของผู้บัญชาการทหารกับนายกรัฐมนตรีนั้นต่างกันมาก ผู้บัญชาการทหารดูแลสั่งการทหารเพื่อบรรลุเป้าหมายทางทหาร แต่นายกรัฐมนตรีต้องรู้และทำได้มากกว่าผู้บัญชาการทหาร
ต้องรับผิดชอบ ในการนำพาประเทศชาติและประชาชน
ต้องรับผิดชอบประนีประนอม ต่อความต้องการที่หลากหลายของคนทั้งประเทศ
ที่ต้อง ยึดหลักการหลายอย่างในการจัดตั้งสภานิติบัญญัติ
เมื่อทหารมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ในส่วนสภาปฏิรูป
ก็ต้องละทิ้งความเคยชิน
เราต้องการให้ทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ภาระหน้าที่และวิธีการแบบทหารเสีย
เข้ามีส่วนร่วมให้มาก